ตัวนะครับไปว่าซ่อมแว่นอย่างเดียว
สวัสดีครับ ผม popsia ครับ เที่ยวสุขใจนะครับ วันนี้ผมก็มาซื้อแว่นอยู่ที่ร้าน U O O O U ออปิดว่าใช่ไหมฮะ
ยูออฟฟิศ
ยูออปิดนะครับ ก็ซื้อแว่นไนกี้นะครับเป็นแว่นกันแดดนะครับ ก็พอดีอ่าน้องเจ้าของร้านเขามาแนะนำว่าใครอยากตัดอ่าถ้าผมอยากตัดแว่นตาก็มาที่ร้านนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าร้านที่นี่เขาใช้เครื่องมือทันสมัยนะฮะแล้วลองดูเครื่องมือแกหน่อยว่าเครื่องมือเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่เขาบอกว่ามีเป็นเครื่องมือที่มีเครื่องเดียวในประเทศไทยใช่ไหมตอนนี้นะเครื่องแรกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเครื่องแรก
เราเครื่องเดียวดีกว่านะเพราะเป็นเครื่องแรกเนาะ
ครับผมเครื่องแรก
เราว่าที่ที่อื่นมีมีหรือยังยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
อ่าไม่มีครับตรวจสอบแล้วไม่มีครับผม
ยังไม่มีใช่ไหม ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หนึ่งล้านเก้า
หนึ่งล้านเก้าใช่ไหมฮะตัวนี้จะเป็นตัวตัวทำอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวตัดคล้ายๆ เป็นเครื่องตัดเลนส์นะครับ จะตัวเป็นตัวสแกนสแกนกรอบนะครับก็คือเบ็ดเสร็จจะอยู่ในเครื่องหมดเลยนะครับ
อ่า สแกน ครับ
ออกมาประกอบได้เลยนะครับ
อ่า
แล้วตัวนี้ความสามารถพิเศษนะครับ จะสามารถทำกรอบโค้งนะครับทำกรอบที่เป็นรูปรูปรูปแบบรูปแบบพิเศษอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่ะ
เป็นรูปการ์ตูนได้
อ๋อ เลอโอ้โห
เป็นรูปคิตตี้ได้นะครับอ่าสมมติเป็นคิตตี้เป็นหมีพูห์เงี้ยครับ
โอ้โห
สามารถตัดได้เลย
หนิง
อ๋อเอ๊ะเห็นแกบอกว่าสามารถสลักชื่อ
นะครับ สามารถสลักชื่อได้นะครับ
โอ้โห อย่างนี้ดีเลยนะ
สามารถสลักชื่อลงบนตัวเลนส์ได้นะครับอ่า
ฮะ
อย่างเป็นตัวนี้
แล้วอย่างนี้ผมซื้อ Ray-Ban ไปนี่สลักได้ไหมเนี่ย
Ray-Ban กระจกสลัก
เลนส์แบนกระจกไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
เกินอ่า อย่างอย่างอย่างอันนี้นะครับอ่า
อ๋อ
อันนี้ก็
อ๋อ นี่คือสลักให้เลยไหม
อ่า สลัก ก็คืออันนี้เป็นเลนส์เป็นเลนส์ที่มากับตัวแว่นกันแดดนะครับแล้วก็เอาเอามาสลัก
อ่า อ๋อไอที่ผมซื้อนี่ก็เป็นกระจกไหมฮะ
ตัวไนกี้น่าจะ
ตัวไนกี้มันเป็นเลนส์เลนส์มันน่าจะค่อนข้างบางกว่า
อ๋อ คือทำไม่ได้
shape มันไม่ได้อ่า
คือ
แล้วก็อันนี้ shape แปลกๆนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้เป็นคิตตี้
อ๋อ คือตัดทรงแปลกๆนี่ใช่ไหมอ๋อเพื่อนๆดูนะครับว่าเขาสามารถอ่าอย่างนี้ณปัจจุบันนี้ครับเทคโนโลยีสมัยใหม่
ใช่ครับ ก็คือมันมันในในตัวเครื่องนะครับ มันจะมีหลายหลายรูปนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าลูกค้าออกแบบทรงแว่นเองได้นะครับ เอามาให้ตัดได้เลย
โอ้โหเจ๋วเลยนะอย่างนี้นะ
นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นการถ่ายรูปนะครับ เป็นการถ่ายรูป
ใช่
Copy ส่งมาได้เลยนะ
อ่านะฮะ โอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้คือตรงนี้คือจุดเด่นของมันใช่ไหมว่าตัดกรอบได้แบบคุณยาวทรงอะไรแบบไหนก็ได้แม้กระทั่งแบบ
ใช่ครับ ใช่
ที่เรียกอะไร
อ่าทำแบรนด์อ่าทำแบรนด์ตัวเองของเราติดไปเลย
รูปปลา
ว่าชื่ออ่า
ใช่ครับก็คือตรงนี้เป็นลักษณะเด่นนะครับ
อ่า
ที่ยังไม่มีร้านไหนมี
เออ จริงนะ ไม่มีนะ แบบเป็นฝั่งใช่ไหมหรือว่ามันเป็นสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้เฉยเหมือนผมไปซื้อ
เป็นฝั่งเลยครับ
อ่าลงรองเท้าอยู่ที่อ่าในห้างไนกี้เนี่ยเขาบอกซื้อที่นี่บอกว่าหรือซื้อหมวกเขาเนี่ยไนกี้อะไรเงี้ยเขาจะติดสติ๊กเกอร์เนี่ยเขารับประกันตลอดเลยไม่มีหลุดออกมาเลย
ตัวนี้เป็น
ซ้อนแสง
เขาจะเขียน
ฝั่งเลยครับนะตรงนี้ลองลูบดูได้เลยครับ อันนี้เข้าไปในเนื้อเลนส์เลย
เขียนไปบนผิวเลนส์
นี่อันนี้มันเป็นเป็นเป็นแบบฝืดๆหน่อยนี่คูณนี่หลุดไหม
ลงไปในผิวเลนส์เลย ไม่หลุดครับเพราะว่าตัวนี้
นี่ขนาดเลแบนผมเคยหลุดนะของแท้
อ๋อ อันนี้มัน
อันนี้เขา
อันนี้มันเป็นคล้ายๆกับ
แต่แต่แต่ก็เคลมให้อยู่
อ่า มันเป็นหัวที่เจาะเข้าไปในเนื้อเลนส์เลยครับ
เป็นหัวคล้าย
คล้ายๆกับหัวหัวเพชรนะครับ คล้ายๆนะ
อ่ะ
เนี่ยเป็นประมาณนี้
อืม
นี่ครับ แล้วก็เป็นการเขียน
อ๋อ อืมอืมอืม
เป็นการเขียนลงไปเลยครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่การไม่ใช่สติกเกอร์
อ๋อสุดยอดเลยอะ
ไม่ใช่การ paint สี
ไอ้ที่เรามาทำมาทำแบบนี้อ่ะเราต้องเสียค่าบริการเพิ่มไหมหรือว่าทางร้านก็ฟรีให้เลย
ถ้าถ้าซื้อครบหนึ่งหมื่นบาทเงี้ยเราจะทำให้ฟรีแต่ถ้าทำแต่ละครั้งเนี่ยประมาณเอ่อ
อืม
มันใช้เวลานาน
ใช่มันใช้เวลานานแล้วก็
พอ
อืม
ประมาณเอ่อหนึ่งพันห้าร้อยบาท
เรื่อง
อ๋อค่าทำต่อหนึ่งครั้ง
ใช่ครับผม
คือยกเว้นเราว่าซื้อเลนส์พร้อมกรอบเนี่ย
ใช่ครับ
คือราคาต้องหมื่นกว่า หรืออัพขึ้นไปทำให้ฟรี
ครับผม ใช่ใช่ครับ
นะแล้วอย่างเงี้ยแบบนี้อะเป็นทรงแว่นแบบนี้ คือ
อันนี้เป็นแว่น
แบบนี้ถ้า
ฟรีเลย
พิเศษ
คือคุณซื้อเล่นแว่นอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
แพงไหมอย่างนี้แพงไหม
ถ้าตัวนี้อ่า
ตัวเลนส์อ่ะมันจะแพง แพงที่ตัวเลนส์นะครับ มันจะเป็นเลนส์พิเศษ
อืมแล้ว อืม
เลนส์ที่สามารถตัดแล้วมันไม่แตกเจาะแล้วมันไม่แตกอย่างเงี้ยครับ ตัวเลนส์
แล้วเลนส์เป็นพวก progressive ได้ไหม
ได้ครับทำได้
เลย
ก็คือเป็นเนื้อเลนส์พิเศษ
ก็ราคาปกติ
ก็ราคาปกติครับ มันจะมีตาม price เลยนะครับก็ต้องใช้เป็น
อ่าเพียงแต่ว่าคุณซื้อกรอบแบบต้องต้องซื้อกรอบแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ต้องซื้อกรอบแบบนี้แล้วก็เป็นเนื้อเลนส์เป็นตัวโพลีคาร์บอเนตนะครับ หรือว่าเป็น
อืม
AirWair
อ๋อ
พวกนี้นะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่ <laughs> ก็มาได้นะครับ ร้านแว่นอะไรนะอ๋อยุยุออปตินนะฮะอยู่ที่อะไรนะบางพีเนาะเมื่อกี้
ยูออปติกครับผม ครับ ครับผม
มาร์เก็ตวิลเลจ
ผมไม่ได้
มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิครับ
อ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้มาไม่ตั้งใจมาซื้อแว่นนะ กลับมาเข้าห้องน้ำ
ครับผม
<laughs> ก็มาเสียตังค์เลย <laughs> มาเสียตังค์ที่ร้านนี้เลย ก็แค้นตัวเองอยู่ขายบ่อย แล้วก็ไม่อยากซื้อเมื่อกี้ไปซื้ออยู่ที่ศูนย์หนึ่งของป๊อป <laughs> มาตัวหนึ่งมันใส่แล้วมันไม่ดีฮะเพราะว่าเราเป็นมีปัญหาเรื่องสายตา มันจะดูออกไงเลยก็มาพอดีเพื่อนเมื่อกี้โทรศัพท์ว่าเออรถรถเอ่อโอ๊กเล่อยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นเขาสนใจเขาบอก
แต่ปกติลูกค้าทั่วไปจริงๆน่าจะแค่ประมาณ
ถ่ายรูปไปดูหน่อย เพราะว่าจะไม่มีของใช่ไหมตอนนี้ไม่มีของ
ยังยังค่ะ เพราะว่ามันลงล็อตมันเยอะ
อ๋อตอนนี้
รอรอก่อนเพราะเพิ่งเปิดร้านได้ไม่นานเองค่ะ
อ่าอ่า โอเค จะจัดรายการ
งบประมาณน้อย
<laughs> งานขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ค่ะ
<laughs> โอเคครับผมอ่า popsia นะครับ เที่ยวสุขใจนะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ